ชัดเจนให้อาหารลูกแมวนะครับ โอ้ อาหารเม็ด อาหารเม็ดชัดเจนเอาให้ ลูกแมวก็กินได้นะครับ เป็นอาหารเม็ดลูกแมว <laughs> โอ้อันนี้คือขู่กันด้วย มัน อาหารก็มีตั้งเยอะนะ ก่อนหน้านี้ให้อาหารเปียกไปแล้วนะครับ สงสัยไม่อิ่มครับ ชัดเจนเลยให้เพิ่ม <laughs> วันนี้วันที่3ไหม สมบูรณ์ ฮะ น่าจะวันที่3ไหม
3 หรือ 4
3หรือ4วัน 4วันหรือเปล่า หรือว่าหายแล้วตา แต่หมอบอกว่า7วัน น่าจะหายหรือเปล่า <laughs> สมบูรณ์ว่าอยากเอาอันนี้ออกแล้วเนี่ย
เดินเยอะมันก็พันกัน
เอ้าโอ้โหเอาไว้ไปวิ่งไกลยังเลย สมบูรณ์อยากมาด้วยไหมสมบูรณ์ รุนหลาย ฟิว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 ดึงดึงดึง ดึงดึง ไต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  เฮ้ย ผมมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ ผมมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ ผมขูดได้ที่เลยครับ ยัวเยียเลยนะครับ3ตัวเลย นำทีมโดยไม่เอาไปนะครับ สมบูรณ์ก็อยากมาด้วย เอาละ สมบูรณ์มาหาน้องๆแล้ว ปล่อยเลย <laughs> จับเชือกไว้ดีๆนะ ปล่อยเลยก็ได้เราอยู่ใกล้ๆเอา
เข้าไปทำไม
โอ้โหมาฉี่ไว้อีกแล้ว เอาไว้ว่าโอ้ หาสร้างอาณาเขตตลอด
เอาเดี๋ยวเอาไว้จะกัดเอา
โน่นอาจจะไปหลังบ้านก็ได้ เนี่ยผ่านหน้าผ่านตาเอาไว้
เอาไว้สะกิดแล้ว
เอาไว้มองตามสมบูรณ์ไปนะครับ อ้าว ที่ไหนมีต้นไม้ครับ ที่นั่นมีเราครับ โอ้ โอเคมากเลยดึงดึงดึง <laughs> ส้มหล่นสนุก ตลอดนะครับ หมดเวลาเล่นแล้ว หมดเวลาเล่นแล้วครับ นั่งนะ เดี๋ยวรอลูกแมวมาแล้ว กลับมากันครบแล้วนะครับ ลูกแมว พี่สมบูรณ์ก็นอนตรงโน้นครับ เมื่อกี้